อันนี้มือกล้อง อันนี้คนปลูกต้นไม้ อ่ะ ถือ
ครับ
ถ่ายไปแล้วป้าทำไหมหันหน้ามาดิ ถ่ายสิป้าป้าดิ
ครับ
อลิสมาเก็บของ
ไปว่าอยู่ที่เกลืออยู่ที่เกลือ
วันนี้เราจะไป ปลูกต้นไม้กันนะครับ อ่า
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
อย่ามัวแต่โชว์ดิ
อ่ะ อ่ะ อลิสถือ
อืม
วันนี้เราจะไปปลูกต้นไผ่กัน กิมซุง Channel
มันตกทับตีนหนูอ่ะ
เอาไปเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาอ่ะมันเดินต่อไม่ไหวแล้ว
เร็ว
น้ำไผ่
เอาไหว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 
น้ำไผ่นี่แหละนี่แหละ
เราจะไปทางไหนกันดี
เราจะไปทางไหนก็ได้
ดูกล้องสิมือกล้องอ่ะ
อืม
ไป
พี่ฟู
อ่ะ
นี่ปลูกตรงนี้ดีกว่า
โอ้โห
นะคะลิศเร็วๆลูก
โอเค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 
มันจะหักอ่ะ
วันนี้เราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะเร็วๆไอ้ลิศเร็วๆ
โอ้ย
แต่แต่มันจะหักปะปะป๊า
อะไรจะหัก
โอ้มีเยอะมี
ก็ก็ที่หนูถือเนี่ย
ไม่หักหรอก
สวัสดีครับ
ก็ดูดิมันหนักลงแล้วเนี่ย
โอเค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 
ไอ้ลิศมาข้างหน้าสิกล้องก็อยู่ข้างหลังสิพี่บัว ให้ลิศเดินมาข้างหน้าสิ จะเห็นไหม
เดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้า
วันนี้เราจะไปปลูกต้นไผ่กิมซุงกันนะจ๊ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
มันมี
อยากให้ผู้สาวมาเกิดไรเหรอ
บ้าเปล่า
ไม่ใช่ มีสมาชิกทั้งหมด
สามคนครับ
สามคน คิดว่าเราจะไปทำอะไร
เออ แล้วมันจะเดินข้ามได้ไหม
วันนี้ลงมานี่จะลงได้ไหม
ลงได้
อืม สวัสดีนะครับ
กล้องดูกล้องด้วย
หอม
อย่ารอพวกหนูด้วย
เอ้ยเจ้ โอ้ควาย
แล้วก็มีควายกี่ตัว
ห้าตัวครับ
ห้าตัว
ผม
ควาย
ไปเดินมาเดินมา
ไม่พี่ภูอันนี้ให้นำหน้าพี่
อลิส พี่ภูเป็นกล้องพี่ภูก็อยู่ข้างหลังสิลูก
ครับ
ให้เห็นน้องกับป๊าป๊า
ครับ
อ่า
เออ
อันนี้เรามาเจอแล้วครับฝูงควายป่า
ควายธรรมดาต่างหาก
นี่ไง
ควายธรรมดาต่างหาก
ควายป่ากี่ตัว
ป๊านี่อะไรของป๊าป๊า ควายธรรมดา
ควายป่ากี่ตัว
ควายป่า
ควาย
เฮ้ยควายธรรมดา
ควายธรรมดา
มีเจ้าอะไรบ้าง
เจ้าป่า
มีเจยุทซี่
มี
ยุซี่
อารามบัวทองแล้วก็
ยุซี่
ไปยุทซี่
ตัว
แล้วก็
ต่อต่อต่อตัวเล็กก็ เฮ้ยกลัว
ไม่รู้ห้ามใส่ชุดสีแดงนะเดี๋ยวควายจะเดินตาม
ควายเข้ากล้อง
จะไปที่ไหนเนี่ย
ควายมันอยากเข้ากล้อง เห็นไหมควายอยากเข้ากล้อง โอ้ยหนูกลัว
ไม่กลัวหรอกลูกลำไม่ทำอะไร คุณครูมา ลำไม่ทำอะไร
กลัวกลัว
ไอ้เลยเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้อ่า แล้วก็เดินกลับมา
ตกใจ
ไหนใครทำน้องมานี่ ใครนิสัยไม่ดีทำน้อง ต้องโดนทำโทษ มาเร็ว
หัวใจเต้นตุบตุบ
ว่ามันทำไม ไม่น่ากลัวอะไรลำ
โอเคนะ
มา
ตัว หนูกลัวนะ
มามาเร็ว
นี่แหละคือปัญหา
เยอะไอ้เลย
ปัญหาของหนู มันคือปัญหาที่สุดในโลกเลย
แต่เราจะไม่ให้ควายดมกลิ่นนี่
มันคือปัญหาดี ที่ไม่ดีที่สุดในโลก มันคือปัญหา แบบ ปัญหามากเลยอ่ะ โอ้ไปละ
เราจะปลูกตรงไหนกันดี มาปลูกแถวนั้นดีกว่า
ครับ บุกทางไหนกันเนาะ
ไหนโทรศัพท์เอามั่วมานี่
อืม
ขึ้นเขากัน
ไปถือเร็วเร็วเร็ว
โอเค
ถือนี่หน่อไผ่พี่ภูถือหน่อไผ่เร็ว
อะ
ครับผม
นี่ฝั่งนี้ไงหนึ่งสองสาม อันนี้
โอ้ยมาช่วยกันถือหน่อย
คุณหนูแสนสวยนะจ๊ะ สวยที่สุดในโลกเลยลูกสาว
ไอ้
ที่เหล่ที่สุดในโลกก็ไม่ว่า
ฟันก็สวย
วัน
เดี๋ยวก็โดน
โดนอะไร
โดนหัวฟาด
ไปเดินขึ้นไปโน่นเลย
โอ้โห
ไป อันนี้เลี้ยงควายอันนี้ควายนะจ๊ะ อันนี้เจยุทธนะจ๊ะยุทธซี่ กับนั้นวิส เจประวิทซี่ ไป
ตั้งชื่อให้ควายเหมือนคนเลยนะป๊าป๊าเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไปไป ขึ้นไป
เดินขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไป
เราไปปลูกบนภูเขาเหรอ
ป๊าป๊าเราจะไปปลูกบนภูเขาใช่ไหม
ปลูกแถวๆให้คุณปู่นี่แหละ
เดี๋ยวป๊าป๊า
สวัสดีก่อน
หนูขึ้นไปไม่ได้
ทำไมอะลูก
ก้อนหินมันเยอะ
ก็เดินอ้อมไปฝั่งนู้นก็ได้
รอหนูด้วย
อันนี้คุณปู่นะจ๊ะบ้านคุณปู่
ตรงนี้มีน้ำ
ปลูกตรงนี้ดีกว่า
ตรงนั้นแล้ว
อ่ะถ่ายรูปต่อ
โอ้ครับ
บันทึกต่อเราตรงนี้ไหม เนาะ
เอา
ครับ
แต่ว่าหนูจะปลูกให้เจ้าที่เจ้าทางไหมล่ะ
ใช่ให้ปู่ลูก
โอเค
โอ้
ให้ปู่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ถ่ายนะระวังนะ
เราจะปลูกให้ให้เขาใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้โห
เขาจะได้ไปไปดึงมากินใช่ไหม
ใช่
โอเค
อืมช้าละ
น่าจะใช่เนี่ย โอเคทมใบ
อืม
ต้องลึกกว่านี้อีก
ต้องลึกกว่านี้อีกเหรอ
โอ้แบตแบตเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แปดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่
ป๊าป๊าให้ถ่ายตรงนี้หนูไปถ่ายตรงไหนล่ะ ถ่ายตอนเราปลูกนี่ ถมเลย
ถมเลยเหรอ
โอ้ บอกเลยบอกเลยนะเนี่ย โอ้โอ้
ถุงมือไปไหน
อะไร ป๊าป๊านี่มันคืออะไรอ่ะ
อะไรลูก
ไอลิจะมาเหยียบตีน
โอ้โหลืมไปขอโทษที ปลูกไว้นะ
เนี่ยดำๆที่มันติดมือหนูอยู่เนี่ย
มา
โอ้ย
ป๊าป๊ามันจะเอามาเช็ดหนูอ่ะ
ปิดกล้อง
ได้เลย